ายมัน
อ่าแทงถึกปลายมันอืมอ่อนคักอะลีโอ้บักใหญ่เลยให้เบิ่งโอ้โอ้อืมบักใหญ่เลย
ขาดได้
บาทเดียวขาดเลยว้าตะ
นี่หน่อไม้มาพีชิดโอ้นี่นี่หน่อหนึ่งนี่อันนี้หน่อหนึ่งค่ะมันมีสามหน่อเลยในกอตัวนี้นะหน่อบักใหญ่เลย
สบายดี
สบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนมื้อนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่สิทหาอยู่หากินมื้อนี้ก็เข้าป่ามาหาหน่อไม้ไผ่ตอนนี้ก็อยู่ดงหน่อไม้ไผ่เรียบร้อยแล้วเอาเฮาสิพากันไปหาหน่อไม้ไผ่เลยมื้อนี้มาลุ้นว่าเฮาสิได้หน่อนางดินติดมือไปบ่มื้อนี้คันบ่ได้ก็บ่เป็นหยังมื้อนี้หน่อไม้มีแต่หน่ออวบๆเพราะว่ามีแต่ช่วงหน่อเป็นปลายแล้วเรียบเนี่ยตอนนี้นะหน่อมันออกผุดพ้นมาดินแล้วเอาตอนนี้เฮาก็สิลงไปหาหน่อไม้กันเลยเอาก่อนอื่นก่อนสิไปเนาะจังใดก็ขอขออ้อนวอนขอความเห็นใจจากพ่อแม่พี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับกระดิ่งเพื่อเห็นคลิปบ่สิเอาเฮาลงไปหาหน่อไม้นำกันเลยไปไปรับชมนำกันเลยป่าไผ่ลงป่าไผ่นี่
เจอหน่อไม้
อืม เห็นหน่อไม้แล้วโอ้โหโหหน่อขาวเลย
หน่อขาวๆ
อ่าหน่อแซ่บแซ่บหน่อหวานเห็นหน่อเป็นปลาย
ก็ตอดมัน
ตอนมันบ่
อืมใหญ่ซ้ำ
<laughs> บ่ใหญ่ซ้ำเนาะ อืมหน่อกับตอดสองหน่ออยู่นำกันอ่าแทงถึกปลายมันหน่อนางดินนี่มาขุดลำกระเจ้านี่กระเจ้าหาแต่เมื่อวานนี่เห็นหอยสับ
อันนี้มันเขาเอา
เด้
อืม
เขาเอาแต่วานนี่เด้
เอาแต่บ้านนี่
แต่เพิ่นมาแทงเพิ่นอ้าวแม่น
มาเจออีกเนาะ
อืมแทงเบิ่งบัดพอดีสับถึงหากสับถึงยอดยอดจนขาดบ่ฮู้ว่ามันยังมีอืมโซกโซกโซกมาพ้อหน่อนางดินหน่อนี่หน่อบักใหญ่เลยอืมอ่อนคักอหลีโอ้บักใหญ่เลยหน่อนางดินเห็นบ่พี่น้องหน่อบักใหญ่เลยอ่าหน่อเป็นปลายหน่อเป็นปลาย
เห็นแล้วบ่อืม
กดให้เบิ่งโอ้โอ้ตัวขอให้เป็นหน่อใหญ่เด้อยอดแดงแบบนี้อ๋อตัวอ่าขุดเอาขุดออกขุดออกมาขุดเปิดมาให้เบิ่งคักๆโลดโอ้ตัวบักใหญ่หนึ่งขุดเปิดคักๆดู
เจ้าคือออกง่ายแท้ <laughs>
ว้าตัวบักใหญ่ๆเลยพี่น้องเลยอืมตัวบักใหญ่เลย
ขาดบ่
บาทเดียวขาดเลยว้าตัวงาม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 อ่าเอาอีกหน่อหนึ่งยังอีกหน่อหนึ่งได้หน่อเออหน่อตัวนี้ถมก่อนเราไปขุดเอาหน่อนั่นหน่อเป็นจังไดเด้เนาะใหญ่อยู่บ่ยังเห็นแต่ปลายเพิ่นอยู่
ก็ใหญ่อยู่
ใหญ่อยู่เนาะพอดีบ่ซับค่ะนี่พอดีแล้วเนาะว้าวบาทเดียวขาดปุดอีกเลยเอามาเลี้ยงกันดูสองหน่อนะโอ้ตัว <laughs> ขาดเด้สองบาทขาดปุดเลยถมแล้วข้างหลังก็ถมแล้ว
หน่อไม้หน่อขาวๆนี่
อ่า <laughs> กูคิดว่าสิได้เนาะในกรนี้
สับสับไปซื่อๆเลยหาเห็น
แทงไปซื่อๆเนาะเพราะว่าเห็นหน่อขาวผู้
หาบ่ใหญ่ดอก
ว้าหน่อแซ่บนะบ่ใหญ่ก็แซ่บแล้วหน่อขาวแบบนี้
หวานเนาะ
เออหน่อหวานนี่นี่
ก็ได้แกงกับบ่เท่านั้นแหล้ว
แกงหรือต้มจำแจ่วเนี่ยความแซ่บก็อยู่ในนี่แหละหวานๆแบบนี้แล้วแหละ <laughs> ยาวคักอะลี
อืม
<laughs> บักยาวๆนี่เนาะอือทุ่งหญ้าคิ้วนี่หญ้านี่บ้านบ่าวสิทเอิ้นหญ้าคิ้วอันนี้สรรพคุณเพิ่นก็คือว่าห้ามเลือดได้ทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เอิ้นหญ้าหยังหญ้าหยังนี่เม่นมาบอกหน่อยเด้อนี่เพิ่นขุดพ้อหน่อ
หน่อไม้อีกแล้ว
หน่อขาว
บ่แม่นกำลังดีใจว่าเห็นบ่คือวัน
<laughs>
ที่ถึกหน่อไม้
แค่หาก
ญาติกันกับฮาก
ขวดมาขวดมาโอ้อวบตุ้ยขากะลีเบิ่งอย่าฟ้าวขอชมความงามเพิ่นก่อนว้าวเป็นจังไดพี่น้องงามบ่เอาจัดการเลยขาดแล้วอาทมหน่อแป้นปลายพี่น้องเห็นแต่ยอด
ให้ค่อยซับเบิ่งนะ
เบื้องคอยพี่แล้วจะซับได้บ่หน่อมันขดไปทางเจ้าจะซับบ่ได้ดอก
เปลี่ยนเบื้องกัน
หน่ออวบแล้วนี่ เบิ่งตีนนี่คือสิตุยๆนี่เนื้อหลาย หน่อแบบนี้หน่อหน่อกระตอดห่างกอ
อืมสับมันก็แล้ว
ค่อยๆเจ้าก็พาไปใส่
อืมกระเด็น <laughs>
นี
ใส่โคแมงหลาย่โพด <laughs>
<laughs> อ่ะ อวบพอสมควร เป็นหน่อเป็นปลายนี่ ว้าเด้อหน่อตุ้ยหนึ่งแม่นบ่ ตุ้ยบ่
หนอ กระตอด
โอ้หน่อกระตอด
เขาสับเลย
ยันกระดันอยู่ แต่ก็ลองซับเบิ่งเนาะ โอ้ ก็ยังได้เนื้อหลายอยู่ได้ เนื้อหลายอยู่แบบนี้นะ เด้ งามอยู่เนื้อหลายอยู่พี่น้อง จึงว่าจะเป็นหนองกระตอดที่ว่ามีสิทธิ์จะกระดันนะ นี่เอาไปเอาหนอซองนี่ หนอที่ซองนี่ โอ้มีแต่หนอตุ้ยๆ ตัดหางกอแบบนี้ตุ้ยหมดเนื้อก็บักหลายๆนี่ ความตุ้ยของเพิ่นเนาะ เสียมาเข้าได้พี่น้องเอ้ยแต่ว่า ซับหลายบาทจึงขาดเพราะหน่อมันตุ้ยแห้งเลย ใหญ่แห้งอะไร นี่เบิ่งเอากว่านี่ สิให้ซับบาทเดียวขาดสองบาทขาดสิไปได้เนาะ เบิ่งแหน่ความตุ้ยฮะ โอ้ตัวตุ้ยอีหลีเนื้อบักหลายๆเลยนี่ เอาทมๆนะ แพงเบิ่งแล้วก็ทม ทมมัดสองขุมเลย ทมนี่ก็ ทม
นี่หน่อไม้มาที่ซิด โอ้นี่ นี่หน่อหนึ่งนี่ อันนี้หน่อหนึ่งผักมันมีสามหน่อเลยในกอตัวนี้นะ หน่อบักใหญ่เลยเห็นแล้วบ่
ไปจัดการเลย
เราต้องเอาผักเบื้องนี้ก่อน มามา
ตามเพิ่นไปเพิ่นว่าเพิ่นเห็นหน่อไม้สามหน่อสี่หน่อในก้อนนี่
อันนี้
นี่ว้าวตัวหน่อแผ่นปลายปอตัว
อันนี้หน่อที่สอง
นี่
อันนี้ก็หน่อที่สองอันนี้หน่อที่หนึ่ง
สองหน่อเลยบัดนี้
สองหน่อเลยตัวนี้
ว้าวตัวอวบคักกะลีอ่านั่นนั่นเจ้าลองขุดขุดมาสองเบื้องขุดขุดขุดมาก่อนเออขุดขุดขึ้นขุดขึ้นไปนี่เออเบิ่งแบบเห็นให้มันงามๆแต่งมันงามๆเดี๋ยวเออเยี่ยมนี่สองบาทขาดปุดพี่น้องหน่อบักใหญ่เลยหน่อทำอิฐมาหน่อสองบัดนี้อืมบาทเดียวขาดสองหน่อบัดนี้อีกบอลอีกหน่อหนึ่งพุ่นเนาะ
อยู่พุ่นหน่อหนึ่ง
ไปไปเอาเบิ่งพุ่นเลยถือไปให้เบิ่งเลยนี่ไปตามเพิ่นไปเอาเบื้องนั่นอีกตามเพิ่นไปโอ้โธ่หน่อบักยาวเลยพี่น้องเบิ่งเบิ่งน่ะหน่อบักยาวๆเลยอวบอีกปะโธ่คักคักคักก่อนนี่อ่ะ
สามหน่อเลยสามหน่อในก้อนตัวนี้
เฉพาะก้อนนี้ได้สามหน่อเลยแทงหาอยู่ก็มันคือๆเลยลองเข้ามาแทงหาเบิ่ง
อืม
นี่
เดี๋ยวตกตาเลย
หน่อหนึ่งนี่
หน่อตด
ใหญ่อยู่บ่ ยัน
ไม่ได้
หน่อกระตอดบ่
หน่อกระตด
บ่อยากใหญ่ปานใดเนาะ อยากแมงเลยเด้อฮะ เอาได้บ่
บ่ได้ดอกปะเนาะ
เอาปะซะ ยังหน่อไม้บ่นะครับ
ยังโน่ดีนี่
นี่นี่อยู่นี่หน่อหนึ่งนี่ อวบอยู่บ่หน่อนี่เนาะ ทั้งพุ่นคือว่าดินนูนๆเราไปเบิ่งเบิ่งพุ่นเนาะ นี่นี่ เอาแล้วดินบังมาแล้ว <laughs> โอ้ดินแถวนี้ก็ยังแข็งอยู่
ฝนตกหลายเถื่อเลยได้
ดินยังแข็งอยู่บ่เปียกซะเบิ่งดินยังกระแดงอยู่ น้ำบ่อั้งเด้เนาะก็น้ำอั้งซะอ่อนดินแถวนี้ พอตัว ตุ้ยอีหลี
ดีเลยเนาะ
ดีแล้ว หืม มันอันนั้นเนาะมันกงมาหาเฮาเออซับขนาดโลด
อ๋อ
อืม ได้ละได้ละ ว่าเนาะปิ่นมาหาเฮาเด้ อ่ายังได้อยู่เด้ โอเคอยู่โอเคอยู่ อ่ะทมทม ทมให้หน่อนั่นออกขึ้นอีก แล้วสุดหน้ากระโปรงใหม่แล้วได้นี่
ตอนนี้ บ่าวสิท กำลังถาง เพิ่นเห็นหน่อไม้อยู่ใน หน่อเป็นปลาย หน่อบักใหญ่
นี่ ทางเข้ามาเลยนี่เด้ ว้า บักใหญ่บักใหญ่เลยนี่ จนเป็นหน่อห่างจากกอเนาะ อวบตุ้ยแน่หน่อประเภทนี้ได้เนื้อก็สิหลายเอาไปเฮ็ดแกงจ้ำแจ่วต้มน้ำอิหยังนี่อุ้ยบ่ให้เว้าเลย
แล้ว
หน่อเดียว
แล้วสิสับทาง
หน่อเดียวเต็มหม้อ
เราสับทางใดล่ะบัดนี้
อืมพี่มองซับก่อนเฮาทางมาพอดีซึ่งหน้ากัน
เดทางนี้บ่นี่บ่
เบิ่ง ทางนั้นบ่แนวนั้นแหละเอียงเงียงกระโตไปพุ่นแล้วเจ้า
น้ำเต็มเลย
ลุยเลยกับน้ำนะให้น้ำปักเลย
ตายตายใครแน่พอได้อันนั้นใส่เสื้อมาสองตัวกระสันเชิดสับเลยเนาะดีแหละ
อืม สับเลยพี่เอาคอยพี่เอาละยากนะแหละหน่อบักอวบซ้ำหน่ออวบอวบซ้ำสับบ่ง่ายแล้วบัดนี้
ยากในห้องอยู่มันอยู่ยาก
เดี๋ยวๆเอาหักเอาก็ได้สับๆไปหักเอา
หักไอ้บ่หักเลยเนาะ
เด้โอ้ไปเบิ่งแม่อวบปะนะอวบคักอีหลีเนื้อก็หวานแล้วแบบนี้เอาทมทมสมกับแห้งที่ลงทุนลงแห้งกับเพิ่นได้มาหน่อใหญ่อวบงามพร้อมบ่เสียแห้งที่ลงทุนไป
นี่ได้อยู่ดอก